ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ แสงก็สิแบบว่าเป็นแบบแสง
แสงเขาหลายๆนะคะเพราะว่าตอนนี้หนูนั่งอยู่ข้างนอกเฮียนนะคะนั่งอยู่หมองข้างนอกมึงเดินเฮียนเลยนะคะบ่ได้เข้าไปเฮียนนะคะมันก็จะเป็นแบบแสงหลายๆเนี่ยนะคะเพราะว่าแสงมันเข้ามานะคะเพราะว่ามันอยู่ข้างนอก
มื้อนี้นะคะ เรื่องของเรื่องที่แบบว่ามาเอ่อถ่ายคลิปนะคะ ที่มาพบกันอีกแล้วก็คือว่าหมู่หนูอะแนะนำมาม่าอันนึงมาแหมค่ะพี่ๆหนูก็เลยอยากจะมาแชร์ให้พี่ๆเบิ่งนำว่ามันเป็นจั่งใดว่ามันแซ่บบ่จั่งซี้เนาะค่ะแต่หมู่หนูเล่าขานกันมาแรงนะคะว่าไปติดมาม่ารสนี้ได้สามสี่มื้อแล้วแล้วมันแซ่บแล้วมันกระปุกเอ่อมันมันกล่องดีกว่านะคะ มันถ้วยอ่าถ้วยมันถ้วยถ้วยละสี่สิบสี่บาทนะคะอ่าที่หมู่หนูไปซื้อมาแล้วหมู่หนูบอกว่ามันแซ่บแซ่บแรงนะคะหนูก็เลยอ่าโอเคเอามาลองเบิ่งนะคะ อันนี้นะคะมันเป็นของประเทศจีนนะคะหมู่บอกนะคะ อันนี้มันเป็นน้ำซุปหม่าล่านะคะ มันเขียนตรงนี้ว่าหม่าล่านะคะ ส่วนนี้น่าจะเป็นรสเนื้อนะคะ เพราะว่ามันเขียนว่า นิ้วจิ้นโลเมียนนะคะหม้องนี้อืมรสเนื้อนะคะ เดี๋ยวหนูอ่ะสิไปต้มมาเบิ่งว่าแบบมันสิได้เป็นเป็นเนื้อที่แบบเป็นชิ้นๆคือเขาเว้ากันบ่หรือว่าเขาแบบเว้าไปซื่อๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปแบบไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าต้มได้แล้วหนูจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ โอเคนะคะ อันนี้นะคะพี่ๆทุกคนหนูเปิดออกมาแล้วหนูแบบโอ๊ยจะมาเปิ่นหนูคือแบบปึกจั่งซี้นะคะ เพราะว่าแบบหนูก็บ่เฮ็ดไว้ถ้าปิดมันจักหน่อยหนูก็สีกออกเบิดเลยนะคะหนูก็งึดเจ้าของ อันนี้นะคะก็สิมีเครื่องปรุงมาให้นะคะ มีอันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปนะคะ อามว่าของจีนมันคือเขียนภาษาไทยล่ะค่ะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปนะคะให้ใส่ลงไปน่าจะเป็นเอ๊ยเครื่องปรุงบ่แม่นน้ำซุปดอกค่ะ หนูคิดว่านะคะ เดี๋ยวหนูสิลองใส่อันนี้มาม่าก็ได้เยอะอยู่นะคะก็เดี๋ยวหนูสิลองใส่เบิ่งก่อนนะคะ อันนี้นะคะพี่ๆทุกคนหนูใส่แล้วนะคะ อ๋อ นี่มันสิเป็นแบบเนื้อแบบเป็นตอนๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผัก เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าหนูต้มน้ำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะพี่ๆหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือหนูใส่ไข่ไปนำนะคะ ไข่แล้วก็ใส่ผักนะคะ เดี๋ยวหนูขอคนก่อนนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆทุกคนนี่นะคะหนูใส่ผักใส่ไข่มันบ่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เนื้อที่เพิ่นให้มานะคะนี่เป็นแบบชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ กินก็ได้อยู่นะคะพี่ๆแบบหาวเชียงหอมนะคะกลิ่นหอม หอมมากเลยค่ะ หอมจังเลยค่ะ กินกินหอมนะคะ กินได้นะคะ เดี๋ยวหนูสิลองกินมาม่าเบิ่งนะคะ เหมือนมันกำลังจะอืดนะคะ ตอนนี้หนูต้องฟ้าวกินนะคะ มาม่าก็แซ่บอยู่ค่ะ แต่บ่ค่อยแบบเหนียวปานใดนะคะ น้ำซุปก็เป็นหม่าล่าก็เป็นแบบหม่าล่าเลยนะคะ รสชาติก็หม่าล่าเลย หนูสิลองกินเนื้อที่เพิ่นให้มานะคะ นี่นะคะ เนื้อแบบหนูบ่ค่อยมักนะคะ หนูบ่ค่อยชอบเนื้อปานใดนะคะ ทั้งหนูเป็นคนแบบบ่ค่อยกินเนื้ออยู่แล้วนะคะ อื้อ เผ็ด กินไปกินมาแบบก็สิเผ็ดเผ็ดเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นนะคะ เมื่อกี้แม่หนูเอิ้นมาบอกว่าเบิ่งงัวแหน่เด้อไปเอาหญ้าอีกก่อนนะคะ ให้หนูเบิ่งงัวไว้ท่านะคะ อันนี้ผักนะคะ ใช่ ส่วนอันนี้ จีตั้นไข่ไก่นะคะ อันนี้ก็ผักนะคะ หรือสิเอิ้นว่า เอ่อ ผักนี่สิเอิ้นคำว่า สิใช้คำว่าชูช่ายหรือว่าชายก็ได้นะคะ ให้หนูลองกินน้ำซุปเบิ่งนะคะ อันนี้กินแบบคนจีนนะคะ
หาวเสียง แต่กลิ่นหอมกินแบบกลิ่นหอมนะคะหอมแบบหอมเลยนะคะ มาม่าก็ไฮไลท์อยู่นะคะพี่พี่หรือว่ามันอืดดูกับบ่รู้ <laughs> บ่รู้ว่าแบบเพิ่นไห้หรือว่าอืดนะคะตอนนี้ ตอนนี้หนูอิ่มแล้วนะคะพี่ๆแบบหนูกินมาหมดนะคะ โอ้ยอิ่มมากนะคะชื่อเปล่าแล้วเดี๋ยวหนูขอกินน้ำ
มันได้หลายแบบได้หลายอยู่นะคะพี่ๆทุกคนหนูกินบ่หมดนะคะเหลืออยู่ส่ำนี้แล้วค่ะ หนูอิ่มก่อนนะคะเทิงแบบหนูเผ็ดนะคะ แล้วก็มีแบบว่าขณะที่หนูกินแม่นบ่ค่ะก็สิมีน้องๆมาแบบเหลียวเบิ่งหน้าหนูนะคะอยู่แบบ เฮ็ดหน้าตาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่ เหลียวเบิ่งหน้าหนูนะคะอยากกินนำหนูเดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งนะคะ อันนี้นะคะหนูมีน้องหมานะคะ นี่นะคะ น้องหมานะคะ ในภาษาจีนเขาจะเอิ้นว่าโกนะคะหมาน้อยก็เฉียวโกนะคะ 他名字是ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าฮันนี่นะคะ ส่วนอีกตัวนั้นเบบี้เบบี้เบบี้ เบบี้ กลัวหลาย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 มานี่เร็วมานี่เบบี้เบบี้ นี่ตัวนี้นะคะเบบี้นะคะเบบี้เบบี้ เบบี้ อ่าไปแล้วนะคะ ไปเฮาคน ส่วนตัวนั้นนะคะกะ คัตเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นหมาน้อยคือกันนะคะ สรุปแล้วมีอยู่สามตัวนะคะ มีตัวนี้นะคะฮันนี่ฮันนี่ คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์ อืมตอนนี้คัตเตอร์กินน้ำอยู่นะคะ เบบี้เบบี้ เบบี้เบบี้คัตเตอร์คัตเตอร์ อ่า อันนี้ อันนี้คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์ ส่วนตัวนั้นก็คือ เบบี้ส่วนตัวนี้ฮันนี่นะคะ ปกติฮันนี่สิแบบว่ามีขนเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ตัดออกนะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นหมาขี้ฮ้อนนะคะ ก็เลยต้องตัด นี่นะคะ อ่า คลิปก็จิแบบว่าจบลงเพียงแค่นี้นะคะกะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้หนูนำนะคะ เพื่อที่แบบจะเป็นกำลังใจนะคะหนูเห็นแล้วแล้วก็คอมเมนต์ก็ได้นะคะคอมเมนต์เวลาหนูหนูอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วหนูก็สิแบบพยายามตอบกลับทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าแบบเฮ้ยหนูดีใจแฮงนะคะ <laughs> แล้วก็เออ ช่วงนี้หนูก็แบบบ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะก็แบบอย่าลืมหนูเด้อค่ะพี่ๆทุกคนอย่าลืมหนูเด้อเพราะหนูก็สิพยายามหาเอ่อเฮ็ดคลิปลงนะคะเพราะว่าหนูสอบอะค่ะพี่ๆหนูต้องอ่านหนังสือสอบอย่าลืมหนูนะคะเดี๋ยวถ้าหนูว่างจาก การปิดเทอมอิหยังซี้หนูก็สิมาถ่ายตอนนี้ใกล้ปิดเทอมแล้วนะคะเดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็สิปิดแล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทยอยปิดคอร์สเรียนไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าเดี๋ยวหนูจะอาจจะแบบมาเฮ็ดแบบคลิปแบบ เดี๋ยวหนูขอคิดก่อนว่าสิเฮ็ดหยัง <laughs> เดี๋ยวหนูขอคิดก่อนนะคะว่าสิเฮ็ดหยังนะคะ แต่ได้เจอกันแน่ๆนะคะ เดี๋ยวหนูสิมาเฮ็ดนะคะ อาจจะแบบแต่ว่ามีพี่ๆขอมานะคะ ว่าให้เฮ็ดคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันภาษาจีนนะคะ คลิปหน้าอาจจะเฮ็ดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดให้แน่นอนนะคะ หรือว่าพี่ๆอยากเอ่อเบิ่งคลิปแนวใดก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้โพสต์ได้นะคะ เดี๋ยวหนูอันใดหนูเฮ็ดได้หนูเฮ็ดแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ